It is the devil's envoy, Gamera!
มันคือเต่าไฟบินบรรลัยกัลป์ ผู้เริ่มต้นจากการเป็นสัตว์ประหลาดร้าย ที่ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ ก่อนที่มันจะถูกเปลี่ยน character ใหม่ ให้กลายเป็นเพื่อนรักของเด็กน้อยทุกคน สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Kaiju Story ในตอนนี้ขอเชิญพบกับกาเมร่าจากยุคโชวะ
カメラ。
เนื่องจากกาเมร่ากำลังจะกลับมาในอนิเมะกาเมร่า รีเบิร์ธ ที่กำลังจะเข้าฉายบน Netflix ในเดือนกันยายน ผมก็เลยอยากจะทำซีรีส์ของ Kaiju Story ที่อยากจะทำมานานครับ นั่นก็คือข้อมูลประวัติของกาเมร่าและบรรดาสัตว์ประหลาดศัตรูของมันในหนังยุคโชวะ นอกจากพอดแคสต์แล้วเนี่ย ผมเคยทำคลิปของกาเมร่าเพียงแค่ครั้งเดียวเองครับ นั่นคือเบื้องหลังในการสร้างภาพยนตร์กาเมร่าเรื่องแรกในยุคเฮเซ ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปรับชมคลิปนั้นกันได้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ตรงหัวมุมด้านบนขวาเลยครับ จากที่เห็นในตัวอย่างของอนิเมะกาเมร่า รีเบิร์ธ ดูเหมือนว่าเขาจะยกกองทัพของไคจูศัตรูตัวเก่าๆ มาจากทั้งโชวะซีรีส์เลยครับ นับว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เห็นศัตรูตัวเก่าๆของกาเมร่าได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ในรูปร่างหน้าตาและการนำเสนอของยุคสมัยใหม่ แล้วก็แฟนๆกาเมร่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำคลิปประวัติของไคจูจากหนังกาเมร่ายุคโชวะหมดเมื่อไหร่ ผมถึงจะค่อยทำไคจูคู่ปรับตัวอื่นจากในไตรภาคยุคเฮเซตามมาทีหลังนะครับ ย้อนกลับไปในปี 1954 ถึง 1965 ภาพยนตร์ก็อดซิลล่าของบริษัทโตโฮสตูดิโอเป็นหนังสัตว์ประหลาดหนึ่งเดียวที่ครองตลาดภาพยนตร์ของญี่ปุ่น และมีกระแสตอบรับที่ดีจากผู้ชม และได้รับความนิยมโด่งดังมากที่สุดในเวลานั้น ในขณะที่ทางฝั่งของบริษัทไดเอฟิล์มที่มีผลงานโด่งดังอย่างเรื่อง ราโชมอน ของผู้กำกับในตำนาน อากิระคุโรซาวะ และแฟรนไชส์ของซามูไรตาบอด ซาโตอิชิ ในเวลานั้น มาซาอิจิ นางาตะ ประธานของไดเอฟิล์ม มองว่าจะปล่อยให้โตโฮทำเงินจากก็อดซิลล่าอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้แล้ว พวกเขาต้องลองสร้างหนังสัตว์ประหลาดเป็นของตัวเองบ้าง แถมเนื่องจากในเวลานั้นก็ยังมีหนังเรื่อง The Bird ของผู้กำกับอัลเฟรด ฮิชคอกเกี่ยวกับฝูงนกโจมตีมนุษย์กำลังโด่งดังอยู่ด้วย ในปี 1964 จึงกำเนิดกลายเป็นโปรเจกต์หนังเรื่อง Giant Horde Beast Nezura ฝูงสัตว์อสูรเนซึราหนังสัตว์ประหลาดเกี่ยวกับกองทัพหนูยักษ์กลายพันธุ์ถล่มเมือง โดยทีมงานตั้งใจใช้หนูจริงๆในการถ่ายทำปล่อยให้พวกมันวิ่งพล่านในฉากเมืองจำลองย่อส่วน แต่ทว่าเมื่อถ่ายทำไปได้สักพัก โปรเจกต์หนังเรื่องเนซึราก็ถูกยุบทิ้งกลางคัน ปัญหามาจากพวกหนูจำนวนมหาศาลที่ใช้ในการถ่ายทำ พวกเขาไม่สามารถควบคุมให้มันแสดงตามคิวที่ต้องการได้ แถมหนักกว่านั้น พวกมันยังแพร่พันธุ์เห็บหมัดระบาดทั่วทั้งกองถ่าย สุดท้ายก็ทำให้กรมอนามัยต้องสั่งปิดกองถ่ายหนังเรื่องนี้ ยับยั้งเหตุการณ์ก่อนที่สตูดิโอของไดเอจะกลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรค กองถ่ายของหนังเรื่องเนซึราจึงทิ้งไว้เหลือแค่ฉากของบ้าน และพวกตึกจำลองขนาดเล็ก แต่ในเมื่อไม่ได้ทำหนังสัตว์ประหลาดแล้ว พวกเขาก็ไม่รู้จะเอาฉากพวกนี้ไปทำอะไรต่อ วันหนึ่ง คุณมาซาอิจิ นางาตะ ประธานของไดเอ กำลังนั่งเครื่องบินเพื่อเดินทางกลับจากอเมริกา ขณะที่เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ตัวเขาเล่าว่าเห็นเงาของเต่ากำลังบินอยู่บนท้องฟ้า เมื่อมาถึงญี่ปุ่น เขารีบเล่าในที่ประชุมของไดเอให้ทุกคนได้ฟัง แล้วออเดอร์สั่งให้ทุกคน เริ่มสร้างหนังเกี่ยวกับเต่าบินได้เดี๋ยวนี้เลย แต่คุณนิซังทาคาอาชิที่เป็นนักเขียนบท คิดว่าท่านประธานคงจะเห็นเกาะรูปเต่าในทะเล หรือไม่ก็คงเห็นเมฆที่รูปร่างเหมือนเต่ามากกว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่กำเนิดกลายเป็นหนังเรื่อง Gamera The Giant Monster ที่ออกฉายในปี 1965 หนังไคจูเกี่ยวกับเต่ายักษ์พ่นไฟบินได้ กำกับโดยคุณโนริยากิ ยูอาสะ โดยชื่อของกาเมร่ามาจากคำว่าคาเมะที่แปลว่าเต่า และเติมท้ายด้วยคำว่า รา ตามสูตรการตั้งชื่อสัตว์ประหลาดในญี่ปุ่น แต่เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนตัวสะกดในภาษาอังกฤษจากตัว K ของคาเมะกลายเป็นตัว G เพราะว่ามันดันไปคล้ายกับการออกเสียงญี่ปุ่น ในคำว่าคาเมราที่แปลว่ากล้องถ่ายรูปครับ คุณผู้กำกับโนริอากิ ยูอาสะ ที่ในเวลานั้นก็ยังเป็นผู้กำกับมือใหม่ แถมเพิ่งมีประสบการณ์กำกับหนังของไดเอไปแค่เรื่องเดียว ถูกโยนให้รับหน้าที่มาดูแลโปรเจกต์หนังกาเมรา เพราะว่าไม่เคยมีผู้กำกับคนไหนของไดเอที่เคยทำหนังสัตว์ประหลาดมาก่อนเลย แถมเบื้องบนของไดเอฟิล์มยังขอให้ตัวเขาทำหนังออกมาให้เหมือนกับก็อดซิลล่าของโตโฮ ความกดดันจึงมาอยู่ที่โนริอากิที่ต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้ Special Effect ไปพร้อมๆกับทีมงาน โดยเรียนรู้กันเองแบบไม่มีคนสอน ต้องลองผิดลองถูกกันเอง เขายอมรับว่าในตอนนั้นกดดันมากๆ จนเกิดอาการเครียดสะสมทำให้มีอาการปวดท้องตลอด 3 เดือนที่ถ่ายทำ ในหนังกาเมร่า The Giant Monster พวกเขาใช้วิธีถ่ายทำแบบให้คนสวมชุดยางสัตว์ประหลาด แบบเดียวกันกับของโตโฮ ส่วนพวกอาคารประกอบฉากก็ใช้ตึกจำลองจากกองถ่ายหนังเรื่องเนซึราโปรเจกต์หนังที่ถูก cancel กลางทาง และเนื่องจากหนังมีต้นทุนที่ต่ำกว่าค่ายคู่แข่ง อย่างก็อดซิลล่าจากปี 1954 ห่างกันถึง 60 ล้านเยน ทำให้พวกเขาตัดสินใจถ่ายทำหนังด้วยภาพขาวดำ เพราะสามารถช่วยปกปิด special effect ที่ไม่สมจริงได้ หนังออกฉายในปี 1965 ในชื่อญี่ปุ่นไดไคจูกาเมราหรือที่แปลว่าไคจูยักษ์กาเมราและเมื่อออกฉายในอเมริกาของปี 1966 จะใช้ชื่อเป็น Gamera the Invincible หรือแปลว่ากาเมราผู้ไร้เทียมทานครับ สำหรับหนังไคจูที่พยายามเลียนแบบก็อดซิลล่ากาเมร่า The Giant Monster กลายเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่สตูดิโอคาดหวังเอาไว้ นอกจากรายได้ที่สูงเกินคาด มันยังได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้ชม โดยเฉพาะกลุ่มคนดูที่เป็นเหล่าเด็กๆตัวน้อย หลังจากประสบความสำเร็จของ Gamera The Giant Monster ไดเอจึงดำเนินแผนการสร้างหนังภาคต่อด้วยทุนสร้างที่เยอะกว่าเดิม อย่างกาเมร่าปะทะบารูกอนในปี 1966 และสร้างภาคอื่นต่อเนื่องตามมาอีกถึง 7 ภาค กลายเป็นซีรีส์แฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเรื่องหนึ่งของไดเอฟิล์ม ต้นกำเนิดของกาเมร่าในยุคโชวะไม่เคยได้ถูกเล่าถึงอยู่ในหนัง แต่มาจากคำสันนิษฐานของดร.ฮิดากะ กาเมร่าอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเต่าสายพันธุ์ประหลาดที่เคยอาศัยอยู่ในแอตแลนติส ทวีปลึกลับที่สาบสูญจากยุคโบราณ เจ้าสัตว์ประหลาดอาจจะติดอยู่ในน้ำแข็งของทวีปอาร์กติก และถูกแช่แข็งอยู่นานหลายพันปี ก่อนที่ในปี 1965 มันจะถูกปลุกขึ้นมาในโลกยุคปัจจุบัน จากอุบัติเหตุเครื่องบินบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ถูกยิงร่วงลงในเขตอาร์กติก ละลายน้ำแข็งในพื้นที่ และปลุกมันขึ้นมาจากการหลับไหล การมีอยู่ของกาเมร่าตั้งแต่อดีต ถูกพูดถึงในหมู่ชาวเอสกิโมของดินแดนอาร์กติก ตำนานเล่าขานถึงอสุรกาย ฉายาทูตแห่งความชั่วร้าย แถมยังมีหลักฐานรูปแผ่นหิน ที่สลักภาพของมันเอาไว้จากในอดีต ซึ่งในทีแรก ดร.ฮิดากะคิดว่าเป็นภาพของกาเมร่าที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ แต่เมื่อทุกคนพบความสามารถสุดเกินคาดของมันแล้วทำให้พวกเขารู้ว่า ภาพที่เห็นคือเจ้าเต่ายักษ์ที่กำลังเหาะเหินอยู่บนท้องฟ้า ผู้กำกับโนริอากิ ยูอาสะแสดงความเห็นถึงความแตกต่างระหว่างก็อดซิลล่าและกาเมร่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขามั่นใจก็คือก็อดซิลล่ามักจะยืนตัวตรงและเดินด้วยสองขา ส่วนกาเมร่าที่เป็นเต่าเขาตั้งใจให้มันคลานสี่ขาเหมือนกับสัตว์เพื่อความสมจริง ยกเว้นแค่ในสถานการณ์พิเศษ อย่างเวลาตอนต่อสู้ หรือในเวลาที่มันโกรธ กาเมร่าถึงจะยืนขึ้นมาสองขาครับ รูปร่างหน้าตาและลักษณะภายนอกของกาเมร่าในยุคโชวะดูคล้ายกับเต่าทั่วไป ต่างเพียงแค่มีเขี้ยวขนาดใหญ่ ยื่นออกมาจากขากรรไกรล่าง ภายในปากของกาเมร่ายังเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ต่างจากเต่าจริงๆ ที่ไม่มีฟัน และมีเพียงแค่ปากที่เป็นจะงอยแข็ง กาเมร่าเป็นเต่ายักษ์เคลื่อนที่ด้วยการเดินสี่ขา แต่ที่เห็นพฤติกรรมในหนังส่วนมาก มันดูจะชอบเดินด้วยสองขาเหมือนคนซะมากกว่านะครับเนี่ย กาเมร่ามีกระดองขนาดใหญ่ ที่มีเกล็ดลายสามเหลี่ยมคล้ายกับหนามแหลม ส่วนกระดองใต้ท้องจะมี pattern เป็นตารางสี่เหลี่ยม มันมีหางที่ยาวลากพื้น ขาหน้าทั้งสองข้างของมันยังมีลักษณะเป็นเหมือนกับมือที่สามารถหยิบจับสิ่งของได้ คล้ายกับมือของมนุษย์ ทำให้กาเมร่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดยรวมแล้วดูคล้ายกับเต่า แต่ก็ไม่ได้เหมือนเต่าไปซะทั้งหมดครับ พลังและความสามารถ skill ประจำตัวที่ทำให้กาเมร่าพิเศษมากๆเลยก็คือ มันสามารถบินได้ครับ โดยวิธีการบินของกาเมร่าจะเริ่มจากการหดหัว แขน ขา และหางเข้าไปในกระดอง เหมือนเวลาที่เต่าหดขาเข้าไปหลบในกระดองตามปกติเลยครับ แต่ว่ามันจะไม่ปกติก็ในขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับ เมื่อมันมุดอวัยวะเข้าไปในกระดองครบแล้ว จะมีไอพ่นพวยพุ่งออกมาจากรูที่มีแขนและขาทั้ง4ช่อง จากนั้นมันถึงค่อยๆหมุนตัวขึ้นไปกลางอากาศ คล้ายกับลูกข่าง เพิ่ม speed ความเร็ว แล้วจึงพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ถึงขนาดที่ผู้คนที่เห็นมันในหนังภาคแรก ยังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นจานบิน UFO เลยครับ แถมการบินแบบหมุนของมันนั้น ยังสามารถใช้เป็นท่าโจมตีศัตรูได้อีกด้วย กาเมร่ายังสามารถเคลื่อนที่บนท้องฟ้าได้ โดยไม่ต้องหมุนอย่างเดียว โดยมันจะหดแค่ส่วนของขาหลังเข้าไปในกระดอง แล้วจึงปล่อยไอพ่นออกมาราวกับเครื่องบินเจ็ต พลังพิเศษอีกอย่างของกาเมร่าที่ใช้ประจำก็คือการพ่นไฟความร้อนสูง ซึ่งเป็นไฟแบบเปลวไฟเผาเลยครับ โดยพลังนี้จะมีชื่อว่า Heat Energy Heart หรือแปลตรงๆก็คือ พลังงานหัวใจความร้อน แตกต่างกับของก็อดซิลล่าที่เป็นการพ่นลำแสงนิวเคลียร์ ในขณะที่ก็อดซิลล่ากินรังสีนิวเคลียร์เป็นแหล่งพลังงาน ทางฝั่งของกาเมร่านั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดที่กินไฟ กินถ่านหิน แล้วก็กินน้ำมันครับ อาจจะมีของปนเปื้อนนิวเคลียร์บ้าง แต่หลักๆที่เห็นในภาคแรก คือมันจะไล่กินไฟอย่างอร็ดอร่อย ในร่างกายของกาเมร่ามีความพิเศษตรงที่มันจะมีกระเพาะที่ใช้เก็บเชื้อเพลิงที่มันกินเข้าไปอยู่ครับ เช่น oil bag หรือว่าถุงกระเพาะน้ำมัน และ coal bag ที่ใช้กักเก็บถ่านหิน ซึ่งนี่เป็นเหมือนการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในอวัยวะภายใน ให้ทำหน้าที่เหมือนกับเตาเผา เพื่อแปลงพลังงานให้กลายเป็นไอพ่นสำหรับการบิน และใช้สำหรับเป็นท่าโจมตีการพ่นไฟออกจากปากสำหรับแผดเผาทำลายล้างศัตรูตรงหน้า แถมอย่างที่เห็นครับ ตอนถ่ายทำเขาไม่ได้มาวาดเอฟเฟกต์ไฟที่หลัง เหมือนอย่างลำแสง Atomic Breath ในหนังก็อดซิลล่านะครับ แต่ว่าเขายิงไฟจริงๆออกจากปากของชุดเลย โอ้โห ความทุนต่ำนี้ โคตรดิบเลยครับพวกพี่ จุดอ่อนของกาเมร่าในยุคโชวะนั่นคือความเย็นครับในหนังภาคแรกเจ้าเต่าถูกแช่แข็งให้หลับอยู่ในทวีปอาร์กติกแล้วในหนังภาคเดียวกันทางกองกำลังทหารของญี่ปุ่นก็มีการใช้ระเบิดแคดเมียมแช่แข็งทำให้มันเคลื่อนไหวช้าลงชั่วคราวและในหนังภาคถัดมาอย่างกาเมร่าปะทะบารุกอนมันก็พ่ายแพ้พลังไอเย็นของเจ้าบารุกอนถูกแช่แข็งจนขยับเขยื้อนไม่ได้ ถึงแม้มันจะมีกระดองที่แข็งแกร่งไว้ป้องกันตัวคล้ายกับเต่าทั่วไป แต่มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากพอที่จะสามารถป้องกันได้ทุกการโจมตีของไคจูตัวอื่นจุดสังเกตอีกอย่างของกาเมร่าในขณะที่มันต่อสู้นั่นคือมันมีเลือดสีเขียวครับอันนี้ผมเดาส่วนตัวนะครับอาจจะเพราะว่าหนังกาเมร่าตั้งใจจะขายคนดูที่เป็นเด็กอยู่แล้วแต่ว่าดันมีฉากไคจูสู้กันเลือดสาดเยอะกว่าหนังก็อดซิลล่าซะอีก ทีมสร้างก็เลยอาจจะต้องเลือกให้เลือดของเจ้าเต่ามีสีเขียวเพราะถ้าหากเป็นสีแดงสด ภาพที่ปรากฏบนหนังอาจจะดูรุนแรงเกินไปก็ได้ครับ ซึ่งผมว่าทำถูกแล้วนะครับเพราะว่าในหนังกาเมร่าแต่ละภาคไคจูในหนังมันต่อสู้กันแบบถึงเลือดถึงเนื้อกันค่อนข้างโหดทีเดียวครับระหว่างที่ดูหนังผมก็แอบคิดนะนี่ทำมาให้เด็กดูจริงๆใช่ไหมเนี่ย ดร.ฮิดากะและผู้ช่วยสาวเคียวโกะเดินทางไปยังหมู่บ้านเอสกิโมในดินแดนอาร์กติกเพื่อสำรวจเรื่องเล่าของเต่าปีศาจในตำนานของชาวเอสกิโมแต่ในระหว่างนั้นเองก็เกิดการปะทะกันบนท้องฟ้าระหว่างเครื่องบินจากอเมริกาและเครื่องบินไม่ระบุสัญชาติที่บรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ เครื่องบินปริศนาถูกสั่งยิงทำให้ระเบิดนิวเคลียร์ทำลายชั้นน้ำแข็งอาร์กติก ปลดปล่อยไคจูเต่ายักษ์กาเมราให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนับพันปีและเหยื่อกลุ่มแรกคือเหล่าสมาชิกที่อยู่บนเรือวิจัยในพื้นที่ ดร.ฮิดากะออกแถลงการณ์ให้กับนักข่าวในนิวยอร์กเขาคาดว่ากาเมราน่าจะซึมซับรังสีของนิวเคลียร์ไปปริมาณมากก่อนที่จะเดินทางมาถึงเมืองใหญ่มันน่าจะตายที่ใต้ก้นทะเลอาร์กติกไปเองแต่การสันนิษฐานกลับผิดคาดเพราะกาเมรามาปรากฏตัวที่ฮอกไกโดเจ้าไคจูเต่ายักษ์แผลงฤทธิ์ออกอาละวาดที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แถมมันยังไม่สะทกสะท้านกับอาวุธของกองกำลังทหารเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นรถถังจรวดมิสไซล์และสายไฟฟ้าแรงสูง เมื่อโจมตีมันตรงๆไม่ได้แผนการใหม่จึงถูกดำเนินการกาเมราถูกล่อให้เดินไปบนยอดเขา แล้วจึงถูกแช่แข็งด้วยระเบิดแคดเมียมทำให้เจ้าเต่าไฟเคลื่อนที่ได้เชื่องช้าลงซื้อเวลาให้เหล่าทหารได้รีบเข้าไปฝังระเบิดไดนาไมต์ไว้ใต้ภูเขา เจ้าเต่ายักษ์ถูกระเบิดจนพลิกหงายท้อง ทุกคนโห่ร้องด้วยความดีใจพวกเขาหวังว่ากาเมราจะพลิกตัวกลับมาไม่ได้และอดอาหารตายไปเองแต่ดูเหมือนว่าความหวังจะอยู่ได้ไม่นานเพราะกาเมราค่อยๆหดหัวและขาเข้าไปในกระดองและทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง
亀が空を飛ぶとはのう。
หลังจากนั้นหลายวันกาเมร่าก็ถูกพบเห็นบนท้องฟ้าของประเทศทั่วโลกแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้แล่นลงไปโจมตีเมืองที่บินผ่านทางกองกำลังทหารญี่ปุ่นได้รวบรวมผู้คนที่มีความสามารถทั่วประเทศรวมไปถึงคนจากสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเพื่อพัฒนาแผนการใหม่สำหรับหยุดยั้งเจ้าสัตว์ร้ายภายใต้ codename ว่าแผนการ Z แต่ก่อนที่แผนการ Z จะเสร็จสมบูรณ์กาเมร่าก็กลับมาปรากฏตัวที่ญี่ปุ่นณกลางโตเกียวยามค่ำคืนมันออกอาละวาดทำลายเมืองหลวงของญี่ปุ่นด้วยความดุร้ายฆ่าชีวิตของผู้คนและบ้านเมืองเสียหายมากมาย ก่อนที่เจ้าเต่าบินจะถูกดึงดูดด้วยเปลวไฟที่พวกทหารเตรียมไว้ล่อมันจากท่าเรือโตเกียวไปถึงเกาะร้างที่ปฏิบัติการแผนการแซดถึงแม้แผนจะเกือบล่มเพราะมีพายุไต้ฝุ่นเข้าญี่ปุ่นแต่สุดท้ายเจ้าเต่าไฟบินก็ถูกล่อให้เดินไปจนถึงฐานที่เตรียมแผนการแซดเอาไว้ สรุปแล้วแผนการแซดที่เตรียมการเอาไว้อย่างยาวนานคือการขังกาเมร่าเข้าไปข้างในจรวดยักษ์ และส่งมันยิงออกไปนอกโลกถึงดาวอังคาร ใช่ครับผมรู้ว่ามันเป็นวิธีกำจัดไคจูที่ฟังดูโคตรจะกาวเลย และในที่สุดประเทศญี่ปุ่นก็สามารถรอดพ้นจากวิกฤตของไคจูยักษ์มาได้ แต่ดีใจกันได้แค่ในตอนนี้นะ เพราะเดี๋ยวตามมาอีกเพียบเลยครับ ส่วนเหตุผลที่กาเมร่ากลับมาในภาคต่อได้ก็เพราะว่าในตอนต้นเรื่องของกาเมร่าปะทะบารุกอนขณะที่จรวดที่กักขังกาเมร่ากำลังมุ่งตรงไปยังดาวอังคารก็มีอุกกาบาตยักษ์ลอยมาชนมันระเบิดช่วยทำให้กาเมร่าหนีออกมาและบินกลับมายังดาวโลก ครับ เขียนบทกันง่ายๆแบบนี้เลยแหละ ถึงแม้ในหนังภาคแรกอย่าง Gamera The Giant Monster จะไม่ได้มีโทนเรื่องที่ซีเรียสจริงจังเท่ากับก็อดซิลล่าของโตโฮในปี 1954 แถมการสอดแทรกประเด็นแฝงเรื่องสงครามเย็นในช่วงต้นเรื่องตัวหนังกลับข้ามส่วนนั้นแล้วไปเล่าเรื่องวิธีการรับมือกับไคจูถล่มเมืองมากกว่าก่อนที่ในตอนจบจะมีการวางแผนร่วมมือกันระหว่างญี่ปุ่นโซเวียตและอเมริกาซึ่งเป็นสองประเทศมหาอำนาจที่กำลังมีปัญหากันแต่ในหนังกลับให้สองประเทศนี้มาจับมือร่วมกันมาช่วยเหลือญี่ปุ่นเพื่อกำจัดภัยร้ายของสัตว์ประหลาดนี่อาจจะเป็นการแอบแฝงข้อความของผู้สร้างอยากให้ทุกประเทศทั่วโลกสามัคคีปรองดองต่อกันและกันก็ได้ครับ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากตัวละครก็อดซิลล่าอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือกาเมร่ามีฉากที่ช่วยชีวิตเด็กที่กำลังหล่นจากประภาคารกลายเป็นจุดขายสำคัญที่ดึงผู้ชมเด็กๆให้อินไปกับหนังได้เนื่องจากภาพยนตร์ไคจูในเวลานั้นยังไม่เคยมีเด็กเป็นตัวละครเอกมาก่อนเลย ถึงแม้ว่าฉากนั้นกาเมร่ามันจะพังประภาคารเองจนเด็กร่วงลงมาก็เถอะนะ คือไอเด็กคนนี้ในเรื่องเขาชอบเต่ามากๆครับ เขาเลี้ยงเต่าไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าจิบิ แต่พอทำเต่าหายเนี่ย ก็ไปเข้าใจผิดคิดว่ากาเมร่าคือเต่าเพื่อนรักที่หายไป ที่โตขึ้นมากลายเป็นกาเมร่า แถมยังไปหาเรื่องให้คนอื่นเกือบตาย เพราะพยายามจะเข้าไปหากาเมร่าที่กำลังอาละวาดอีกนะ หลังจากภาคแรก เจ้าเต่ายักษ์ก็ถูกเปลี่ยน character จากอสุรกายจอมทำลายล้าง กลายเป็นฮีโร่ของเด็กน้อยทุกคน มันพร้อมจะบินไปช่วยเด็กทุกคนเสมอ ถ้าเด็กๆตะโกนเรียกชื่อของมัน แถมยังมีเพลงประจำตัวด้วยครับ ค่อนข้างติดหูเลยทีเดียว
ガメラ強いぞガメラ、強いぞガメラ、強いぞガメラ。
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน เราจะเห็นได้ว่าจุดขายของกาเมราที่เป็นมิตรกับเด็กๆ และเป็นไคจูฝ่ายดี ยังส่งผลมาถึงก็อดซิลล่าจากค่ายคู่แข่ง เห็นได้จากหนังเรื่อง Son of Godzilla และ All Monster Attack ที่ปรับโทนเรื่องให้เหมาะกับผู้ชมอายุน้อยลง และในภาพยนตร์ของ Godzilla ตั้งแต่ปี 1971 ไปจนถึง 1975 เจ้าราชันแห่ง monster ก็ไม่ใช่ไคจูมหันตภัยร้ายทำลายเมืองอีกต่อไป แต่กลายเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์โลก กาเมร่าในยุคโชวะโด่งดังพอๆกับก็อดซิลล่า ทำให้เจ้าเต่าไฟบิน ถูกนำไปล้อในสื่อบันเทิง pop culture หลายเรื่อง อย่างเช่นในด็อกเตอร์สลัมอาราเล่จัง หรือในตอนหนึ่งของเจปัง แชมเปี้ยนขนมปังสูตรดังเขย่าโลกก็มีครับ
亀の王様、宇宙怪獣ガメラマルシ。
และที่หลายคนอาจจะจำกันได้มากที่สุด คือพาหนะของผู้เฒ่าเต่าจากเรื่องดราก้อนบอลและทางฝั่งของการ์ตูนอเมริกันก็มีนะครับ อย่างเช่นในเรื่อง The Simpsons รวมไปถึงหนัง Stop Motion Animation ของผู้กำกับทิมเบอร์ตัน เรื่อง Frankenweenie และที่เห็นได้ชัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ The Grim Adventure of Billy and Mandy
But I know that the mighty Kragera is drawn by the need to rescue children in peril.
Kragera! Friend to all children is here to save you!
ยังจำเนซึราหนังหนูยักษ์ที่โปรเจกต์ล่มกลางทาง ที่ผมเล่าเอาไว้ในช่วงต้นคลิปได้ไหมครับ จะบอกว่าในปี 2021 แฟนๆโทคุซัตสึได้สร้างโปรเจกต์ระดมทุน เพื่อทำหนังเรื่องเนซึรา 1964 ที่จะเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องหลัง และความวุ่นวายในการสร้างหนังเรื่องเนซึราจากปี 1964 ก่อนที่หนังจะถูกยกเลิก และกำเนิดกลายเป็นกาเมร่าในภายหลังครับ ซึ่งในหนังระดมทุนเรื่องนี้ ก็ได้คุณยูกิจิโร่โฮตารุ นักแสดงขาประจำจากหนังกาเมร่าไตรภาคยุคเฮเซ มารับบทเป็นท่านประธานของบริษัทไดเอ แล้วนี่ก็คือข้อมูลประวัติของกาเมร่าจากยุคโชวะ ตอนต่อไปเตรียมตัวพบกับบารุกอน ไคจูสายรุ้ง ฉายาสัตว์ประหลาดเยือกแข็ง ศัตรูตัวแรกสุดของกาเมร่า ถ้าหากใครที่มาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าช่องของเรา มีทำคลิปประวัติสัตว์ประหลาดจากยุคโชวะ และยุคเฮเซเอาไว้เกือบหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และไปดูย้อนหลังใน playlist ของรายการ Kaiju Story บนช่อง Kaiju Kingdom กันได้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ กาเมร่า กาเมร่า